รวม mod เกม Stardew Valley ยอดฮิตในปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองห้าหกแปด กันครับ อันดับที่หนึ่ง mod Baldur's Village จากเกม Baldur's Gate สาม นั่นเองครับ โดย mod นี้มีคนเข้ามาส่องถึง สี่แสน กว่าคนและดาวน์โหลดไปมากกว่า สามหมื่น ครั้งเลยครับ นี่กล่าวเอาไว้ว่าเขาได้ทำการเพิ่มตัวละครมากกว่า ยี่สิบ ตัวเข้าไปแบบเป็นรูปวาดขึ้นมาใหม่ครับ รวมไปถึงสถานที่ใหม่ถึง หก แห่งด้วยกันครับ รวมไปถึงมี เอ็น พี ซี ที่สามารถจีบได้จากเกม Baldur's Gate ด้วยครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มีการ spoil เนื้อหาของเกม Baldur's Gate สาม แบบเต็มสูบเลยครับ ฉะนั้นแล้วใครจะเล่น mod นี้ก็ถ้าเกิดอยากเล่นเกมของ Baldur's Gate ด้วย อย่าลืมเล่น Baldur's Gate ก่อนเข้ามาเล่น mod ตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างมาให้ดูกันครับ โดยตัวอย่างจะมีเป็น map ใหม่เลยครับ แล้วก็มีทั้งสิ่งปลูกสร้างใหม่ แล้วก็ของตกแต่งใหม่หลายอย่างเต็มไปหมดเลยครับ ต้องบอกเลยว่า mod ตัวนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ มีการทำ cutscene และตัวละครหลายอย่างรวมถึงความสัมพันธ์แบบตัวละครจริงๆมาด้วยครับ และที่สำคัญเลยคือเขาเคารพต้นฉบับเอามากๆเลยครับ ถึงขั้นว่าชาวคอมมู Baldur's Gate ยกย่อง mod นี้เป็น mod ที่ดีที่สุดของเขาเลยครับ รวมถึงมีร้านค้าใหม่ของขายใหม่ รวมถึงมีอีกหลายๆอย่างใหม่ๆซ่อนอยู่ด้วยครับ ต้องลองตามหากันแล้วล่ะ และยังมีแอสทาริออนตัวละครจาก Baldur's Gate ให้จีบและแต่งงานได้ด้วยครับ และไม่ได้จีบได้เปล่าๆนะครับ มีการทำหัวใจอีเวนต์ให้เราด้วยครับ แบบว่ามีหัวใจสองดวงสี่ดวงหกดวงแปดดวงอีกเต็มเลยครับผม รวมถึงเรื่องหลังแต่งงานก็มีนะครับ หากสนใจ mod นี้สามารถโหลดไปได้ฟรีๆได้ในเว็บ Nexon นะผมชื่อ mod ว่า Border Village ครับผม อันดับที่สอง mod ที่ชื่อว่า Sunberry Village ครับ โดย mod ตัวนี้จะบอกว่าคล้ายๆกับ Stardew Valley Expanded นั่นเองครับ เป็น mod ที่เสริมเนื้อเรื่องเสริมตัวละคร เสริม map พิเศษ รวมถึงมีความสัมพันธ์ใหม่ๆให้เราได้รอได้ค้นหาด้วยครับ รายละเอียดหลักๆของ mod นี้ก็คือ เอ็น พี ซี ใหม่ สิบเจ็ด ตัวครับ อีเวนต์ใหม่มากกว่า แปดสิบ กว่าอีเวนต์เลยครับ รวมถึงเนื้อเรื่องพิเศษ ชุดแต่งกายใหม่ของแต่ละฤดูกาลครับ และยังมีร้านค้าใหม่เมล็ดพืชใหม่รวมถึงสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆรวมถึงอุปกรณ์ใหม่ก็มีนะครับและมาด้วยระบบ quest แบบใหม่ด้วยครับนอกจาก quest แบบใหม่แล้วยังมีทั้งพิพิธภัณฑ์แบบใหม่อีกต่างหากนะครับบอกเลยว่าเยอะมากเลยครับแล้วก็พื้นที่ฟาร์มใหม่ก็มีมาด้วยครับยังไม่หมดนะครับมันมีทุกสิ่งทุกอย่างใหม่เพิ่มเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นปลาใหม่พืชใหม่ของสะสมใหม่ต้นไม้ใหม่อาวุธใหม่แร่ใหม่แล้วก็พวก artifact ใหม่ๆก็มีมาเพิ่มด้วยครับยังไม่หมดยังไม่หมดมีระบบต่อสู้แบบใหม่เข้ามาด้วยครับผมเพิ่มเลเวลเหมืองแล้วก็เพิ่มความหลากหลายทางด้าน biome ครับผมโดยภายในเกมเมืองซันเบอรี่จะอยู่ทางตอนใต้ของเมืองสตาร์ดิวลี่ของเราครับทางเข้าก็จะมีป้ายต้อนรับเข้าสู่เมืองซันเบอรี่อยู่แบบนี้ครับอันนี้ตัวอย่างเมืองคร่าวๆครับโดยทุกๆสิ่งทุกอย่างก็จะคล้ายกับเมืองสตาร์ดิวลี่แหละครับแต่ว่าเป็นเมืองแยกต่างหากเลยอีกเมืองหนึ่งครับโอ้ยสำคัญสุดเลยคือ mod นี้มีคาเฟ่แมวครับบ้าไปแล้วโอ้ยน่ารักต้องบอกว่าเมืองของเขาใหญ่มากๆครับใหญ่ขนาดที่ว่าแทบจะเป็นสองเท่าของเมืองสตาร์ดิวลี่ของเราเลยครับทุกคนใหญ่มากและคนเยอะมากครับมีพวกหน้าตาร้านค้าใหม่แล้วก็มีพวกเมล็ดพืชใหม่ให้เราซื้อด้วยครับมีของเทศกาลตกตามพื้นด้วยนะแล้วก็เอาไว้เล่นในเทศกาลอีกทีหนึ่งครับเออดีว่ะ ต้องบอกเลยว่าโดยรวมแล้วเป็น mod ที่ดีมากๆเลยครับดีเพราะอะไรมีแมวครับเอาไปเลยเต็มสิบ ต่อมา mod ที่ สาม ครับ กับ mod ที่ชื่อว่า Central Station ครับผมหรือที่แปลได้ว่าสถานีรถไฟส่วนกลางนั่นเองครับ โดย mod นี้จะพาคนไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ โดยการไปด้วยระบบรถไฟนั่นเองครับ จากคำอธิบายมีถึง แปด สถานที่ด้วยกันที่สามารถพาคุณไปได้ครับ แต่บางที่ยังไม่ได้เปิดเพราะว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ และที่เด็ดของ mod นี้เลยก็คือไม่ว่าคุณจะเคยลง mod เกี่ยวกับสถานีรถไฟที่ไหนมาก่อน mod นี้จะรวมทุกอย่างเอาไว้ในสถานที่เดียวกันให้ เพื่อไม่ให้ mod ตัวนี้มันไปขัดขวาง mod ตัวอื่นนั่นเองครับ ดีมากๆเลย และใน Stardew Valley ทางไปรถไฟจะอยู่บริเวณทางบ้านบนของบ้านโรบินครับ และนี่คือตู้ซื้อตั๋วครับผม มาดูซิว่าพาเราไปที่ไหนได้บ้าง อืมปลายทางคือ Central Station ครับผม ไปเลยครับ เมื่อมาถึงก็จะเป็นสถานที่แบบนี้ครับ ว้าว สวยว่ะ มีอะไรขายด้วยเหรอเฮ้ย มีของขายด้วยครับ เป็นหมวกครับผม และของตกแต่งสวมใส่ครับ ตรงนี้เป็นที่ซื้อตั๋วแล้วครับไหนลองดูซิซื้อตั๋วเป็นยังไงบ้าง ปลายทางคือ Stardew Valley Bus Stop ครับ ไม่มีทางไปที่อื่นเหรอ และเดินถัดมามีร้านขายของด้วยครับ แล้วก็ร้านขายอาหารครับ โอ้ มีของขายเพียบเลย ต้องบอกว่า mod นี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ mod ที่เพิ่มเนื้อหาหลักเข้ามาในเกมโดยตรงครับ แต่เป็น mod ที่ช่วยทำให้ผู้เล่นสามารถไปยัง mod ตัวอื่นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นมากกว่าครับ หรือสรุปง่ายๆก็คือ mod ตัวนี้เนี่ยเป็นเพียง mod ทางผ่านเอาไว้ไปหา mod ตัวอื่นๆนั่นเองครับ เออ มันสามารถซื้อตั๋วตรงนี้ได้ด้วยว่ะคุณ ตั๋วตรงตู้รถบัสครับ โคตรดีเลย ต่อมาเป็น mod ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเพิ่มเนื้อหาเกมครับ แต่เป็น mod เสื้อผ้าครับ mod ตัวนี้มีชื่อว่า Katy's Closet หรือตู้เสื้อผ้าของเคที่หมายเลขสองครับ มีการดาวน์โหลดไปมากกว่า สามหมื่น ครั้งเลยครับ แล้วก็มีคนเข้ามาส่องถึง เจ็ดหมื่น กว่าคนเลยครับ mod ตัวนี้มีการเพิ่มเสื้อ สิบหก ตัวครับ กระโปรง แปด ตัวครับผม กางเกงขาสั้นอีก แปด ตัวครับ รวมถึงหมวกอีก สิบหก ใบ และ สาม เครื่องประดับด้วยครับ เขาสรุปมาสั้นๆว่าเป็น mod ที่เพิ่มชุดน่ารักน่ารักให้เราใส่ถึง สิบหก ชุดนั่นเองครับ mod ตัวนี้ต้องใช้คู่กับ Fashion Sense หรือ mod กระจกนั่นเองครับ โดย mod จะหน้าตาน่ารักมากๆเลยครับ เพราะว่าหางกระดิกได้ด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ โดยในตัว mod สามารถเลือกได้เลยครับว่าอยากใส่เครื่องประดับประเภทไหนครับไม่ว่าจะเป็นหางจิ้งจอกหางแรคคูน หรือว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายของการเดินทางครับ และมีหมวกให้เลือกเยอะมากเลยครับ สามารถปรับแต่งได้ตามใจที่อยากจะทำเลยครับผม ในส่วนเสื้อผ้าก็น่ารักไม่แพ้กันนะครับ มีทั้งเสื้อผ้าหลายแบบให้เลือกใช้ครับผม เยอะมากเลย ก็ประมาณนี้กับ mod นี้ละกันครับ ถ้าเกิดชอบ mod นี้ก็อย่าลืมหาโหลดใช้กันนะครับ mod ต่อมาเป็น mod ที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของฟาร์มเราให้น่าเล่นน่าอยู่ขึ้นกว่าเดิมครับ กับ mod ที่มีชื่อว่า Nano Countryside Farm Building ครับ mod นี้มีคนดาวน์โหลดไปมากกว่า สองหมื่น ครั้ง และมีคนเห็นมากกว่า หนึ่งแสน คนเลยครับ โดย mod นี้อธิบายง่ายๆเลยคือเป็น mod ที่เปลี่ยนรูปร่างสิ่งปลูกสร้างในฟาร์มเราให้สวยและน่ารักมากขึ้นกว่าเดิมครับ จากภาพที่เขาส่งมานี้ก็คือมีทุกชนิดเลยครับ ไปดูที่เกมดีกว่าครับว่าจะเข้าและเหมาะขนาดไหนครับ โอ้โห ต้องบอกว่า mod น่ารักมากๆเลยครับพอมาอยู่ในเกมแล้วภาพสวยมากและคมมากๆเลยครับ และสไตล์เขาเป็น earth tone ครับ เหมาะกับการเล่น mod ที่เขาแถมมาคือ mod Alternative ครับ เป็นการปรับภาพให้เป็นสี earth tone สีอุ่นๆมากขึ้นครับ เรียกได้ว่าเป็นอีก mod หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ใครสนใจอยากจะลองโหลดไปลงก็ลองดูนะครับกับ mod ตัวนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ ห้า อันดับ mod ยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ต้องบอกว่าอันนี้แค่ ห้า เดือนนะ รอดูในปีนี้ได้เลยครับ ว่าจะมี mod อะไรออกมาให้เราได้เล่นกันอีกครับ ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ทำต่อหรืออยากดูอันดับถัดไปแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ถูกใจกดหัวใจกันมาให้เยอะกันนะผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ